เราขายกันอยู่สามคนนะคะเมื่อก่อนขายอยู่ป่าวุซาตรงหน้าวัดหน้าพระเมรุนะคะ ขายมานานแล้วค่ะแม่ขายตั้งแต่ในบ้านสามสิบปีได้แล้วค่ะย้ายกลับเข้ามา
ไปขายอยู่ป่าพุทราอยู่มาประมาณสิบห้าปี
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็เหมือนทานมารุ่นต่อรุ่นรุ่นพ่อแม่พามารุ่นลูกก็ต่อกันมาเรื่อยๆลูกค้าที่เป็นแบบผ่านมาแล้วมาทานเงี้ยค่ะเขาจะไม่รู้ว่าเราย้ายเข้ามาข้างใน
ที่ตั้งชื่อสามอนงค์เนี่ยคือลูกค้าตั้งชื่อให้ มีความหอมของเตาถ่านรสชาติมันจะผิดกับพวกแก๊ส
ร้านก๋วยเตี๋ยวสามอนงค์ เมื่อก่อนขายอยู่ป่าวุซาข้างนอกค่ะตรงหน้าวัดหน้าพระเมรุนะคะเมื่อก่อนจะมีแม่ขายอยู่อะค่ะแล้วก็มีพี่สาวแม่แล้วก็มีน้าน้องสาวเราขายกันอยู่สามคนนะคะ
ก็เริ่มแต่แรกเลยครับแม่ผมขายมาแต่แรกเลยที่บ้านนี้เริ่มเดินก็บ้านนี้ แล้วก็ถนนก็เป็นถนนลูกรังสมัยก่อนแล้วตรงสะพานที่ข้ามแม่น้ำเมยมาก่อนเป็นสะพานไม้ แล้ว เขามาทำเป็นสะพานปูน แล้วก็ลูกค้าก็เข้ามาลำบากก็เลยขอว่าให้ไปขายข้างนอกก็เลยไปขอสถานที่ของกรมศิลป์ก็ขายตรงป่าวุตา พอสมัยก่อนตรงนั้นเป็นวงเวียน และขายอยู่ตรงนั้นสิบห้าปี แล้วพอกรมศิลป์ก็ที่คืนผมก็ย้ายกลับเข้ามาบ้านที่เก่า
สามสิบปีได้แล้วค่ะย้ายกลับเข้ามาค่ะ
ย้ายมานี้สามสิบปี
ค่ะ
ครับเขาเพิ่งเปิดได้วันที่หนึ่งเนี่ยผมก็เลยขายผมหยุดไปเดือนกว่าเลยมีเนื้อมีหมูพี่ได้อร่อยทุกอย่างครับครับ
ต้มยำนะคะสูตรโบราณเงี้ย
ก็ตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยแม่เลยครับพี่ไม่เคยใช้แก๊สเลย มีความหอมของ เตาถ่านนะครับรสชาติมันจะผิดกับพวกแก๊สแล้วน้ำเราจะร้อนตลอด
อ่าพวกต้มจืดนะคะถ้าเป็นสูตรโบราณก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวต้มจืดก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
หมูน้ำตก
นะคะ แล้วก็จะมีหมูน้ำตกมีเนื้อน้ำตก
มีหมูกับเนื้อ
ค่ะมีหมูกับเนื้อหลากหลายค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะทานเนื้อกัน
ครับ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาบอกหาทานยากแล้วค่ะแล้วเนื้อเปื่อยก็ไม่ค่อยมีใครทำขาย ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสดอะไรเงี้ย
รุ่นสองผมเป็นรุ่นลูกอะครับ
อันนี้ป้ายนี้เราเพิ่งทำมีรุ่นหลังๆหน่อยเขาทำเพจทำอะไรเป็นเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยทำให้แม่หยุดไปประมาณตอนเกือบเกือบแปดสิบอะค่ะ ตอนแรกเราก็มาช่วยตลอดอะค่ะก็ลูกค้าจะรู้อะค่ะลูกค้าจะตามเข้ามานอกจากว่าลูกค้าที่เป็นแบบผ่านมาแล้วมาทานเงี้ยค่ะเขาจะไม่รู้ว่าเราย้ายเข้ามาข้างใน ตอนนี้ แม่ค้าก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วอะค่ะ
แม่ผมก็ยังอยู่แม่คนทำก็ยังอยู่ ที่ตั้งชื่อสามอนงค์เนี่ยคือลูกค้าตั้งชื่อให้
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็เหมือนทานมารุ่นต่อรุ่นนะคะ รุ่นพ่อแม่พามารุ่นลูกก็ต่อกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ยายหนวน
ยายฉนวนครับก็แม่ชื่อแม่ผมครับ
ก็คือแม่ คนเดียวกัน ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำอะค่ะที่เขา
ส่วนใหญ่จะรู้ลูกค้าขาประจำจะรู้กัน
สามสิบอะค่ะธรรมดา
ครับ
อันพิเศษก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งอะค่ะสี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่ไม่ใหม่ค่ะพวกปรับปรุงเฉยๆปรับปรุงเมื่อตอนโควิดอะค่ะ
ไม่ใหม่อะครับ ผมออกรายการไอ้ตลาดสดสนามเป้าแล้วก็ครอบครัวตัวกิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวสามอนงค์ค่ะตั้งอยู่ตรงข้ามวัดกลางคลองสระบัวนะคะตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลาเปิดปิดก็เราจะเปิดเริ่มขายแต่แปดโมงเช้านะคะปิดประมาณสามโมงเย็นทุกวันนะคะส่วนใหญ่ไม่หยุดเลย
ถ้าหยุดก็ปิดถ้าหยุดถ้าหยุดก็จะใส่ไว้ในเพจครับว่าจะหยุดวันไหน
ค่ะเปิดทุกวันค่ะ